สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมสวนผักงามๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ สวนผักขนมครกศศิมา ปีนี้ผักกะบ่ค่อยปานทุกปีหรอกครับ บ่ค่อยงามปานทุกปีหรอก เนื่องจากเจอปัญหา เจอวิกฤต นี่ส่วนทางนี้บ่เกิดเลยนี่ ส่วนน้ำทางนี้บ่เกิดเลย ทางมันเกิดดีอยู่ งามอยู่ เนื่องจากตอนวันเจอฝน พายุเข้า เจอฝนกระหน่ำ ตกซุมื้อซุมื้อช่วงนั้น หว่านผักพอดี หว่านกล้าผักไว้แล้วก็ไปเกี่ยวข้าว ไปเตรียมตัวเกี่ยวข้าว ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อบัดนี้ ผักก็เลยเกิดบ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าทางนั้นก็ไคอยู่ดอกครับ ทางนั้นเกิดดีอยู่ ทางนี้ตินี่ บ่เข้าท่า บัดนี้ผักเกิดดีแล้ว คนมันไปยากนำเกี่ยวข้าวบัดนี้ คนไปยากนำค่าเกี่ยวข้าว บ่ได้มาเอาหุ่น บ่ได้มาถอนหญ้า บ่ได้มาดูแลเลย ค่าไปเกี่ยวข้าวอยู่ หญ้าเกิดเต็มพี่น้อง หญ้าหลายครับ ผักหอมก็หลาย ผักหอมหนามบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หอมหนาม หอมมอน ผักโขม หลายคัก นี่ งามงาม ผักโขมก็ได้ บาดนี้มันก็เป็นหุ่นซะแล้วพี่น้อง เป็นหุ่นผัก หงำผัก ผักโขมก็ได้ เจอวิกฤตแล้วบาดนี้ ก็เอาวิกฤตเป็นโอกาสตัวบาดนี้ ผักโขมหลายก็ถอนผักโขมไปขายซะแล้วพี่น้องบาดนี้ คุณแม่บ้านเพิ่นกำลังถอนอยู่ ได้หลายไปบุญ ไปเบิ่งกัน แม่บ้านเพิ่นว่าให้มันหลายโลดผักโขม เพิ่นว่า ถอนไปขายแฮ่งขายดีว่าซั่น เขาสั่ง มื้อนั้นเห็นคุ้มนั่นเขาสั่งเอาไปส่งหลายกำอยู่ มื้อนี้มีคนสั่งไปเถาะ นี่เหรอบ่ คุณพี่น้องงามงาม เอ้ย ได้ใกล้สิเครื่องสอบแล้วต้น งามคัก โอ้ย งามทอกันครับผักกวางตุ้งเลย งามกว่ากวางตุ้งอีก ถอนไปขายแล้วบาดนี้ อ่อนๆนั่นสิเอาไปต้มจิ้มนี่เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ผักขมบ้านเฮา เป็นยา แก้ไข้หัวลมอีกซ้ำเด้สรรพคุณเพิ่นสรรพคุณทางยาเพิ่น ลูกค้าเก่าเพิ่น หลายเท่าศศิมาเพิ่นมีลูกค้าหลายว่าจะมีผักหยัง เขาสั่งตึมเลยเดี๋ยวนี้ก็ พี่แต่บ่มีเวลามาถอนไปให้เขา ค่ายากน้ำตากเขาอยู่ ตากเขาก็เอาขึ้นเล่าแล้วเมื่อคืนนี่เด็กๆเดี๋ยวสิเอาเกี่ยวทงไม้มาตากอีกแล้ว เอาคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันอีก เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเกี่ยว เขามาตากอีก มื้อนี้ถอนผักขายก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้ทุกคนอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนลำลำเรื่อยๆทุกคน คลิปหน้าพ้อกันสำหรับคลิปนี้สำบายดี สวัสดีครับ